โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยนะครับ จะมาเป็น แนวทางนะครับ การเพิ่มเลือดสำหรับผู้เล่นที่เป็นผู้เล่นทั่วไปแล้วกันนะครับ ตรงส่วนนี้เนี่ยนะครับ จะบอกไว้ก่อนว่าเราก็จะทำในส่วนที่มันจะง่ายที่สุดก่อนนะ แล้วก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นมานะครับ ให้มันเป็นในส่วนที่ยากที่สุดนะครับ ขึ้นมาเรื่อยๆเนาะโอเค ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ อย่างแรกเนี่ยนะครับ ก็จะแนะนำนะครับ ในส่วนของอันที่มันแบบสามารถที่จะทำได้ ดีแล้วก็ทำได้ง่ายนะครับ ก็คือการปลดนะครับ rune เนาะ การปลดแถวบนของ rune เนี่ยนะครับ ในส่วนของการปลดแถวบนอย่างตรงนี้เนี่ยเนาะ เห็นไหมว่ามันจะได้ในส่วนของค่า Max HP เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าคนที่ติดตามอยู่ใน stream เนี่ย ก็จะรู้กันอยู่แล้วแหละเนาะนะครับ ในส่วนของอันนี้ พยายามมองหานะครับ แล้วก็เปิดอันที่มันได้เป็นค่า Max HP นะครับ พอเลื่อนลงมาเนี่ยนะครับ มันก็จะมีอย่างเงี้ยเนี่ยก็ได้ Max HP 1%เนาะ นะครับ แล้วก็ถัดไปเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของการ up level rune นะครับ การ up level rune เนี่ยนะครับ ตรงนี้เนี่ยสามารถเล่นได้ตามงบแล้วกันนะครับ ไม่ว่าใครที่จะเล่น rune ม่วงนะครับ หรือว่า rune ฟ้าเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าจริงๆแล้ว rune ฟ้าเนี่ยมันเป็น rune ที่ราคาถูกกว่า rune ม่วงค่อนข้างที่จะเยอะเนาะนะครับ ถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะทำได้แค่ตรงนี้เนี่ยนะครับ แล้วก็มองว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าทำ rune ฟ้า พอแล้วนะครับ แล้ว rune ม่วงเนี่ยแม่งแบบราคาสัก 50,000 อย่างเงี้ยนะ แล้วมันอาจจะแพงเกินไปนะครับ ที่เราจะทำไปจนถึงเลเวลสูงๆเงี้ยเนาะ แต่ต้องบอกว่ามันตาม tier นะครับ ซึ่งการเล่นตาม tier ก็คือการใช้งบตามนั้นเหมือนกันนะครับ rune สีม่วงก็จะแพงขึ้นมาอีกนะครับ อย่างส่วนตัวผมเองเนี่ยนะครับ ผมก็จะเล่นอัพมาแค่เป็นแค่ rune สีฟ้าเท่านั้นเองเนาะ นี่เดี๋ยวก็อาจจะอัพ Silver Soul ให้มันเต็มอย่างเงี้ยนะครับ นะแล้วก็จะมีการเลือกเล่น rune ม่วงนะครับ ก็คือเอาง่ายว่ามันคะกันละกัน ผมอาจจะไม่ได้เล่นฟ้าทั้งหมดนะครับ ก็จะเล่นเป็นม่วงนะครับ ผสมกับ ฟ้านะครับ แล้วก็ในส่วนของ active เนี่ยก็จะใช้เป็นสีฟ้าเนาะ เพราะว่ามันทำง่ายนะครับ แล้วก็ไม่ต้องมาแย่งคนอื่นดึงด้วยนะครับ บวกกับราคาเนี่ยแม่งค่อนข้างโคตรถูกเลยนะครับ ได้เลือดขึ้นมาที่พอสมควรนะ ลองเทียบความแตกต่างกันดูนะครับ อันเนี้ยมันเพิ่มมาเป็น 200 เนาะ นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยมันเลเวลละ 190 นะครับ มันอาจจะต่างแค่ 10 แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันหลายๆเลเวลลงมาเนี่ย ความต่างมันก็จะเยอะนะครับ แล้วก็ไปเพิ่มในตัวคูณของ status ตัวเราอีกเนาะ ถูกไหมนะครับ ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของเรื่อง rune นะครับ แล้วก็ แถมนิดนึงนะครับ ก็จะมีในเรื่องของการที่ถ้าเกิดว่าเราอัพเต็มแล้วเนี่ยนะครับ ใน rune อันนั้นเนี่ย มันเอามาใส่ในตรงนี้เพิ่มขึ้นมาด้วยนะ ก็คล้ายๆกับ เศษของสัตว์เลี้ยงอะเนาะนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้เพิ่มเยอะนะครับแต่ว่าก็เป็นส่วนเกินที่ถ้าเราไปลงจูลงอะไรงี้มาแล้วมันได้มาก็เป็นตัวเพิ่มเนาะนะครับ ตามสีตามขั้นไปนะฮะ แล้วก็ในส่วนถัดไปนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของขนนกนะครับ ทีนี้เนี่ยลองนั่งดู status นะครับ status ของผมเนี่ยจะเป็นส่วนตัวหลังเนี่ยนะครับ มันจะมาบวกจากขนนกนะครับ แล้วก็ออฟแมวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันที่แนะนำนะครับ ในเรื่องของความง่ายก่อนเนาะนะครับ ซึ่งในหน้าของขนนกเนี่ยนะครับ มันจะมีทั้งง่ายนะครับ แล้วก็ ยากนะครับปนๆกันไปเนาะอย่างเช่นเนี่ยถ้าเกิดว่าง่ายก่อนเนี่ยนะครับคุณอาจจะอัพอันนี้ที่มันเป็น humble นะก็คือภาษาไทยนะครับมันเป็น humble เนาะมันจะบวก VIT นะครับบวกกับบวก max HP นะครับที่มันเป็นสีม่วงนะครับผมก็จะเล่นเป็นในส่วนของสีม่วงนะครับ2อันนะครับกับอันนี้ก็เป็น Kindness นะครับเนาะ Kindness นี่ก็ อัพขึ้นมาได้เรื่อยๆนะครับก็คือเอาง่ายๆว่าสีม่วงเนี่ยถ้าแลกแล้วก็ลงกิจเป็นประจำเนี่ยมันจะสามารถหามาอัปเกรดได้อยู่แล้วนะครับก็ถ้าเลเวล93เนี่ยตรงนี้เนี่ย Humble เนี่ยแนะนำนะครับทำให้ตันไปจนถึง เลเวล13เลยนะครับเพราะว่ามันจะได้สุดนะครับถัดไปก็จะเป็นเลเวล14เนาะ ก็คือตันที่เลเวลโลกไปเลยนะครับถ้าเกิดว่าสามารถหามาอัพได้นะแล้วก็ไม่ยากมากด้วยเนาะ นะครับแล้วก็ในส่วนของถัดไปเนี่ยนะครับก็จะเป็นขนนกเล็กแล้วกันนะครับที่สามารถจะอัพขึ้นมาได้นะครับแล้วก็ยากขึ้นมานิดนึงก็จะเป็นขนนกสีทองที่มันเป็นขนนกใหญ่อะเนาะนะครับถ้าเกิดว่าเราอัพเนี่ยก็พยายามคละกันไปนะครับจากส่วนที่ง่ายที่สุดเนาะไปในส่วนที่ยากที่สุดนะครับ ผมว่าตรงนี้เนี่ยน่าจะสามารถทำได้อยู่แล้วนะเพื่อเพิ่มที่เป็นค่าวิทย์ในตัวหลังแล้วก็Max P ที่เป็นตัวเลขนะฮะ อ่ะ ในส่วนของถัดไปเนี่ยนะครับก็จะเรียกว่าเป็นรูปปั้นแล้วกันนะครับ รูปปั้นเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเรามองมาตรงนี้เนี่ยนะครับมันจะมีอันที่เพิ่ม Max P นะครับเข้าไปแบบ ง่ายๆเลยบวก500อย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าคุณอัพเต็มเนาะนะครับในช่องไหนที่สามารถทำ Max P ได้เนี่ยก็แนะนำว่าควรที่จะทำ Max P ไปเลยนะครับแบบไม่ต้องไปเสียดายว่าโอ๊ย จะเอาไปย่อยทำทองอะไรเงี้ยนะ จริงๆพาราเนี่ยเป็นอาชีพที่เอาตรงๆนะว่ากันตามจริงก็คือมันเล่นค่อนข้างจะง่ายนะครับถ้าเกิดว่าเราทำของมาถูกทิศถูกทางอะเนาะนะครับหรือว่าพอของมันลงตัวแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่ได้หรือว่า stat ที่ได้เนี่ยมันจะ double ขึ้นไปนะครับเป็นแบบว่าตัวที่หา ส่วนต่างๆได้ค่อนข้างง่ายถ้าเกิดว่าคุณทำสะสมไว้เล็กๆน้อยๆเนี่ยทุกอย่างรวมกันเนี่ยนะครับมันค่อนข้างจะ ลงตัวนะ สำหรับพารานะแล้วก็ในช่องที่เน้นเนี่ยนะครับก็จะเป็นในช่องที่4เนาะที่มันได้ค่า Max P เปอร์เซ็นต์เนี่ยอันเนี้ยอัพมาเพื่อให้มันได้เลือดนะครับแล้วก็เอาไว้เคาะได้เลยนะครับในส่วนของสีทองก็เหมือนกันเนาะถ้าเกิดว่าคุณเห็นว่าแบบเอ้ยอยากจะอัพให้มันได้ Max P เลือดเนี่ยซึ่งข้อดีของมันก็คืออะไรทำให้เราสามารถที่จะยืนได้ด้วยนะครับ เปลี่ยนเป็นตัวแท้งใน TOC ได้ด้วยไปทำเดโวให้เพื่อนอย่างเงี้ยนะครับการทำ max เลือดเนี่ยได้ทั้ง damage แล้วก็ได้ทั้งแท้งนะครับมันก็เลยค่อนข้างที่จะขี้โกงนะครับสำหรับพาราเนาะ นะครับในส่วนของรูปปั้นทองนะครับหรือว่ารูปปั้นอื่นๆก็เหมือนกันนะครับอันไหนช่องไหนที่มันได้ Max P เนี่ยนะครับอัพไปเลยนะครับไม่ต้องเสียดายนะ โอเคนะครับแล้วก็ถัดไปเนี่ยนะครับก็จะเป็นในเรื่องของ Physic Boost เนาะจริงๆในหน้าเฟืองเนี่ยนะครับก็จะมีแค่ Physic Boost นี่แหละนะครับที่แนะนำว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยยังไงก็แนะนำให้ใส่ที่เลเวล7เอาไว้นะฮะถ้าเกิดว่าใส่เลเวล7เนี่ยมันจะเพิ่มเลือดให้เรา ค่อนข้างที่จะมากเนาะถัดไปเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นในส่วนของออฟแมวนะฮะออฟแมวเนี่ยทั้ง 3 ชิ้นเนี่ยนะครับของชุดเนี่ยนะครับ ก็เป็น Shining เนาะแล้วก็ถ้าเกิดว่าสามารถที่จะหาแถวล่างได้เนี่ยนะครับก็แนะนำว่าเอ้ยแถวล่างอาจจะเป็นวิทได้ไหมนะครับถ้าเกิดว่ามันลงนะเพราะว่าเอาแมวเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่ทุกคนที่จะกดได้แบบนี้เนาะบางคนอาจจะกดไม่ได้ Shining เลยอะไรเงี้ยนะครับหรือว่าจริงๆแล้วเราอาจจะต้องไปหาออฟชาร์ปนะครับที่มันเป็นส่วนหลักๆซะมากกว่านะครับแต่ว่าตรงเนี้ยมันก็เป็นในส่วนเสริมของเลือดได้เหมือนกันนะครับถัดมาเนี่ยนะครับเป็นส่วนของแฟร์นะครับที่ถ้าเกิดว่าคุณมองว่าตัวเองเนี่ยนะครับเลือดยังน้อยเกินไปเนี่ยนะครับสามารถที่จะหา Max HP มาได้นะครับเป็นอาจจะเป็น3แถวที่มันเป็น Max HP ได้เลยนะครับอย่างเช่นกดไปเนี่ยนะอันนี้เป็น MDK 3แถวใช่ไหมแต่ว่าเราก็จะเอา Max HP 3แถวเนาะ นึกออกไหม ถ้าเนี้ยเนี่ยมันได้วิทไหมถ้ามันได้วิทเนี่ยทำวิท3แถวก็ได้นะครับจริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยค่า PVE เนี่ยนะครับ กับค่า วิทเนี่ยนะครับ ผมมองว่ามันเป็นการให้ damage ที่ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันนะครับถ้าเราสามารถที่จะ กดมาแล้วได้วิทเนี่ยนะครับโอเคในหน้าในส่วนของหน้าเนี่ยก็เอาวิทเก็บไว้ก็ได้นะอาจจะไม่ต้องเป็นทองก็ได้เนาะ จังหวะเนี้ยนะครับเอาอะไรได้ก็เอาไปก่อนอย่างเนี้ยอันเนี้ยเป็น stat ที่ค่อนข้างสวยนิดนึงนะครับก็คือเป็น sharp นะครับแล้วก็เป็นMax HP เป็นวิทเนาะนะครับแล้วก็จริงๆเนี่ยเดี๋ยวเสริมให้นิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่ามองว่าตัวเองเนี่ยตีช้าไปเนาะอย่างตัวผมเนี่ยนะครับ ก็จะใส่เป็นAGI 6นะครับก็คือทั้ง3แถวเนี่ยก็แนวเดียวกับเรียกว่าการเพิ่ม HP เนาะแต่ว่าเราแค่จะมาเอาค่า SPD เท่านั้นเองนะฮะโอเคถัดไปเนี่ยนะครับก็จะเป็นของสวมใส่แล้วกันนะครับในส่วนของของสวมใส่เนี่ยอาจจะมันยากขึ้นมานิดนึงนะครับตรงที่มันอาจจะถ้าเลเวล90เนี่ยมันจะ random นะครับเป็นเซตขึ้นมานะอันนี้ผมจะไม่ได้พูดถึงบิวนะครับเพราะว่าบิวเนี่ยเราจะใส่กันเป็นบิวที่โดยปกติทั่วไปอยู่แล้วนะก็คือกอบบินนะครับโล่ก็เป็นโล่ Holy นะครับหอกก็เป็นหอกแลกเลือดเนาะแต่ว่าจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับใน status ที่มันบวกเพิ่มขึ้นมาตรงนี้เนี่ยเห็นไหม นะครับถ้าเกิดว่าลงได้เนี่ยนะครับก็พยายามเน้นหาวิทกับ Max HP เนาะ นะครับตรงส่วนนี้ก็เป็นส่วนที่เพิ่มเข้ามานะครับก็อาจจะต้องลงดันแล้วก็หาของหลายชิ้นหน่อยเพื่อที่จะมาสลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับบวกกับถ้าเกิดว่าใครที่ยังแบบ season เนี่ยนะครับ อย่างเหมือนผมเมื่อกี้นะครับผมก็เพิ่งจะ season เต็มได้ไม่นานนะครับทำตรงนี้เนี่ยยังไม่ถึง40เนี่ยนะครับก็ อาจจะมาดันตรง ในส่วนของออฟเนี่ยค่อนข้างจะลำบากนิดนึงอะเนาะอันนี้ก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับ ก็ถ้าพยายามดันได้ก็เน้นเป็นวิทแล้วกันนะครับกับเป็น max เลือดเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับตัวที่ status สูงๆแล้วนะเพื่อเอา max HP เปอร์เซ็นต์ด้วยนะฮะ อ่ะถัดไปนะครับเป็น middle เนาะ middle เนี่ยจะค่อนข้างยากขึ้นมานิดนึงแล้วเพราะว่าใน 1 วันเนี่ยถ้าเกิดว่ามันไม่ได้เติม VIP เนี่ยมันก็จะจำกัดเนาะสำหรับแถวบนนะครับส่วนแถวล่างเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่ายิ่งเลเวลเยอะเนี่ยก็จะยิ่งใช้เยอะขึ้นมาอีกนะครับก็อาจจะต้องหาในร้านค้าลึกลับเนาะหรือว่า Mystery Shop นะครับ ก็อัพเพิ่มขึ้นมานะครับ ในส่วนหน้านี้ก็เน้นเป็นอันที่2เนาะนะครับเพื่อได้ Max HP นะครับกับ P damage นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่ได้พูดถึงเลือดของเราด้วยนะก็เป็นเลือดของสัตว์เลี้ยงเนี่ยคุณอาจจะอัพตรงนี้เพิ่มขึ้นมาก็ได้นะให้เลือดของสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมานะครับทำให้มันยืนอยู่กับเราได้นานมากขึ้นเนาะแล้วก็ส่วนของแถวล่างเนี่ยก็จะเป็นอันแรกนะครับที่ถ้าเกิดว่าขึ้นไปที่เลเวล20เนี่ยก็จะใช้อยู่ทั้งหมด150อันเนาะก็อาจจะเยอะนิดนึงนะครับสำหรับใครที่แบบว่า ไม่ได้ล่าบอสทุกวันอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ก็แนะนำว่าให้ล่าบอสทุกวันไว้ก่อนเนาะสำหรับ Paladin นะครับ Paladin นี่เป็นลูกรักอยู่แล้วนะครับทั้งปาร์ตี้แล้วก็ทั้งตัวเกมเองนะครับเนาะในส่วนถัดไปเนี่ยนะครับก็จะเป็นในเรื่องของแฟชั่นนะครับแฟชั่นเนี่ยนะครับส่วนหลักๆก็จะมีอยู่2อันที่มันเพิ่ม HP 5% นะเนาะ ตรงนี้เนี่ยก็จะ แนะนำเป็นตัวนี้ถ้าเกิดว่าไม่มีชุดเขียวนะก็ใส่เป็นชุดดำก็ได้นะครับที่เป็น max เลือด 5% นะเนาะนะครับแล้วก็หัวอันนี้นะครับจะทำให้เราเรียกว่ามันสามารถไปได้ในหลากหลายคอนเทนต์หลายสถานการณ์มากกว่าตรงที่เรามีเลือดเนี่ยนะอย่างที่บอกไปว่าเราสามารถสลับบิวนะครับสลับ skill ไปเป็นสาย devo นะครับแท้งให้เพื่อนได้ด้วยเนาะ การใส่ Max HP เพิ่มเข้าไปตรงนี้เนี่ยนะครับแล้วก็ในส่วนหลังเนี่ยจริงๆเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนได้นะถ้าเกิดว่าใครแบบอาจจะเปลี่ยนไปใส่หลังแมวเพื่อเอา Max HP ก็ได้นะหรือว่ามีหน่อยก็อาจจะไปใส่เป็น หลังบอสนะครับ ไปใส่หลังบอสก็ได้นะฮะโอเคถัดไปเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการ์ดเนาะการ์ดเนี่ยเป็นการ์ดที่เพิ่ม HP ได้เนี่ยนะครับก็จะถือว่าดีมากนะครับก็จริงๆแล้วผมก็จะแนะนำปิโกะมากกว่านะแต่ถ้าเกิดว่าใครจะใส่ตามผมเนี่ยก็จะเป็นแบบแนวสไตล์ขี้เกียจนะก็คือทำการ์ดใบเดียวนะครับแล้วก็ใส่แบบยาวๆไปเลยนะไม่ต้องถอดไม่ต้องเปลี่ยนลงไปไหนก็ไม่เปลี่ยนนะก็จะใส่มาน้ำไปเรื่อยนะครับ แล้วก็อาจจะอนาคตก็อาจจะอัพใบนี้ขึ้นไปแบบยาวๆอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าถ้าจะให้เป็นสีฟ้าก็เป็นปีโกะเนาะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอีคลิปนะฮะ แล้วก็รองเท้าเนี่ยเป็นหมาดำนะบวก5กับ AGI เนาะอันนี้ค่อนข้างแนะนำนะสำหรับคนที่เป็นแบบว่างบน้อยจริงๆนะสำหรับหมาดำเนี่ยนะครับใช้ได้ดีมากนะครับเพราะว่าให้ค่า AGI 2ทำให้เราตีเร็วขึ้นด้วย นะฮะส่วนของการ์ดมูก้าเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย ใส่ตามมีก็ได้นะใส่ตาม tier ก็ได้นะ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราเพิ่งมาอะไรเงี้ยแล้วเราแบบเอ้ยตอนนั้นในตลาดมันล้นๆอะไรเงี้ยเราอยากซื้อมาใส่ก่อนนะครับแต่ว่าก็มันเป็นการ์ด tier ที่มันเป็น tier สีเขียวเนาะนะครับถามว่าดีไหมนะครับก็ อ่อนกว่าสีฟ้าแล้วกันเพราะว่าอย่างที่รู้กันนะว่ามันเป็นสีเขียวมันต้องแย่กว่าอยู่แล้วแหละถึงแม้ว่ามันจะให้เลือดก็เหอะนะครับ เพราะว่าโคโบเนี่ยนะครับมันจะให้ค่า cri นะครับที่แตกต่างกันด้วยบางเช่นพาราบางคนเนี่ยขาดค่า cri เยอะนะครับ ค่า cri ทำให้เราตีแรงพอเราตีแรงเราก็ดูดเลือดแรงถูกปะ นะครับถ้าตีไม่ติด cri ก็ตีเบานะครับ damage ก็จะอาจจะหายไปครึ่งนึงก็ทำให้เราดูดเลือดเบาอย่างเงี้ยเนาะนะครับ อ่ะแล้วก็ถัดไปนะครับ เป็นในส่วนของการปลด achievement ต่างๆเนาะที่ได้ 2% 3% อย่างเงี้ยนะครับอันนี้อาจจะไม่ได้เข้าไปให้ดูเนาะเพราะผมว่าน่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละตรงนี้เนี่ยมันสามารถไปเปิดหากันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบันทึกนะครับAchievement นะครับที่ปลดสติกเกอร์ 4 อันได้ Max HP 3%อย่างเงี้ยนะครับ คุณสามารถเข้าไปดูได้ที่ตรงนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็เข้ามาในหน้าสติกเกอร์เนี่ยนะครับมันจะถ้าเกิดว่าใส่สติกเกอร์ได้ 4 อันเนี่ยนะครับจะทำให้เราเนี่ยปลด Max HP เพิ่มขึ้นมาเป็น 3%ด้วยเนาะอันนี้ก็เป็นในการปลด Achievement นะสามารถก็ดูได้ตรงนี้นะว่าปลดยังไงบ้างนะครับ แล้วก็Monster Research นะครับหรือว่าชุดนะครับหรือว่าตรงส่วนต่างๆเนี่ยนะครับ แล้วก็ถัดไปเนี่ยนะครับเป็นในส่วนของสัตว์ขี่เนาะสัตว์ขี่เนี่ยนะครับอันที่ผมทำไว้เนี่ยผมจะทำในส่วนของช่องหลังนะอย่าง ช่องเมาส์เนี่ยนะครับ คิ้วเนี่ยนะครับจะเป็นบวก Max HP 1344 นะครับสำหรับตัวที่เพิ่มเนาะถ้าได้ 600 แต้มนะแล้วก็P damage เนี่ยนะครับตรงแถวรองสุดท้ายเนี่ยจะบวก 5.4% นะครับ ก็อัพเน้น 2 อันนี้ให้เต็มไปเลยนะครับแล้วก็สัตว์ที่ใช้เนี่ยนะครับก็ตอนนี้ใช้เป็นหมึกเนาะมันได้จากกิจกรรมสล็อตนั่นแหละนะครับไม่มั่นใจว่าจะมีได้ทุกคนไหมนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่มีตรงนี้เนี่ยก็ไม่ต้องซีเรียสเนาะเพราะว่าวิธีมันให้เนี่ยก็คือแค่แบบ 4% อะไรเงี้ยถ้าจริงๆแล้วถ้าเทียบกับราคาที่มันต้องจ่ายเนี่ยผมมองว่าจริงๆแล้วอาจจะไปใส่แบบพวกอันที่มันมีอยู่ก็ได้นะหรือว่าอันที่แบบว่าปลด Max P 1% ธรรมดาเนี่ยนะครับ ก็ได้นะครับไม่มีปัญหาอะไร เนาะตรงนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะครบแล้วแหละในส่วนของการเพิ่มเลือดนะครับของ Paladin นะครับสำหรับใครที่แบบว่าเฮ้ยถามหานะครับทำเลือดยังไงดีนะครับแล้วแบบว่ายังไม่ได้อยากจะไปดูไลฟ์ที่มันยาวๆเนาะที่ผมแบบไลฟ์ไว้นะครับเราก็อ่ะโอเคทำเป็นคลิปไปก่อนเนาะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันขาดตกบกพร่องตรงไหนเนี่ยนะครับยังรบกวนช่วยเมนไว้ด้วยนะเพราะว่าบางทีผมก็อาจจะลืมแหล่งที่มาของ Max HP นะครับที่แบบว่าเอ้ยอาจจะตกหล่นไปบ้างนะครับนิดๆหน่อยๆหรือว่าหลักๆ ตรงนี้เนี่ยนะครับก็ค่อนข้างที่จะครบแล้วแหละนะครับสำหรับในส่วนหลักนะครับไม่ว่าจะเป็น ในฟังก์ชันต่างๆ ที่มันสามารถหาได้เนาะถ้าเกิดว่าชอบเนี่ยนะครับยังไงก็ฝากกด sub นะฮะแล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยเนาะยังไงเดี๋ยวเจอกันนะครับใน live stream นะครับหรือว่าในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ